กองทัพพม่าเองเขามีระบบป้อมปราการใต้ดิน นะครับซึ่งซึ่งก็เชื่อว่าจะสามารถ ทำศึกในระยะยาวได้ในการตั้งรับเพราะว่ามันไม่ได้มีเครือข่ายป้องกันประเทศที่อยู่ใต้ดินอย่างเดียวแต่มันมีเครือข่ายพลาธิการนะครับในกรุงเนปิดอว์ถูกออกแบบให้มีระบบพลาธิการโดยเฉพาะการผลิตเสบียงอาหารทางการเกษตรนะข้าวปลาอาหารนะครับมันมีแปลงเพาะปลูกทางการเกษตรและมีวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มีมีวิทยาลัยหรือศูนย์ศึกษาทางด้านป่าไม้นะครับแล้วก็มีทะเลสาบมีอ่างเก็บน้ำอยู่บางส่วนนะครับว่ามันก็เป็นเมืองที่ถูกออกแบบไว้เนี่ยเอาจริงๆเนี่ยไม่ ไม่ได้ถูกออกแบบเพื่อรบกับศัตรูภายในประเทศอย่างเดียวแต่หมายถึงการโจมตีจากศัตรูภายนอกด้วยซ้ำไปเขาถึงใช้ tunnel warfare หรือสงครามอุโมงค์นะครับในในในการ ป้องกันการโจมตีหรือพราง กำลังพลพรางสิ่งปลูกสร้างทางยุทธศาสตร์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าฝ่ายต่อต้านลุกเข้ามาแบบนี้หรืออาจจะมีกองกำลังของทัพชาติพันธุ์นะครับเช่นมาจากทางคาเรนนี่บ้างตรงรอยก่อเนี่ยนะครับมันก็มีเส้นทางยุทธศาสตร์ลัดลงเข้ามาที่เนปิดอว์นะครับหรือมาจากทางตองจีในเขตที่ราบสูงฉานนะครับมันก็มีเส้นทางลัดลงเข้ามาที่เนปิดอว์นะครับเพราะฉะนั้นการเดินทัพของกลุ่มชาติพันธุ์มันจะมาถึงชานกรุงเนปิดอว์ได้อย่างไม่ยากเย็นนักอยู่แล้วนะครับถ้าเขาคิดจะลุกขึ้นมาจริงๆอย่างขนาดใหญ่นะครับแต่แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะพิชิตปราการเหล็กแห่งนี้ในระยะเวลาที่รวดเร็ว